พื่อศักดิ์ศรีเกียรติศักดิ์ของเรา ชมพูแดงไม้เด่นเป็นสง่า สะบัดผิวให้เห็นมาแต่ไกล ชมพูนั้นให้สมัครรักไว้ อย่าให้ใคร ได้มาย่ำยี สีแดงไม้ให้เติบใหญ่ ก้าวหน้าไกล ไปทั่วทุกที่ สร้างชื่อลือกระชอนทั่วธานี ว่าเรานี้คือสิริ
ครับสวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป .6 ที่รักทุกคนนะครับก็วันนี้ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับที่นักเรียนจะได้อยู่ในระบบโรงเรียนของโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาในลักษณะของการเป็นนักเรียนโรงเรียนศิริพงศ์วิทยานะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขาดจากกันนะครับโรงเรียนก็ยังเป็นโรงเรียนของเราตลอดไปคุณครูทุกคนก็เป็นคุณครูของเราตลอดไปเพราะฉะนั้นนักเรียนจบไปแล้วนะครับก็ขอให้นักเรียนเข้ามาโรงเรียนนะครับจะได้สร้างความสนิทสนมกับโรงเรียนกับคุณครูสร้างความผูกพันกับน้องๆรุ่นน้องๆซึ่งต่อไปลูกก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาครับก็ขอให้เข้ามาเยี่ยม คุณครูเยี่ยมน้องๆบ้างเพื่อจะได้เป็นการสร้างความคุ้นเคยทีนี้เรื่องของการเรียนต่อก็เหมือนกันนะครับนักเรียนจบไปแล้วยังไม่ได้จบการศึกษาภาคบังคับนะครับนักเรียนจะต้องเรียนต่ออีก3ปีจึงจะจบการศึกษาภาคบังคับที่เป็นห่วงก็คือเดี๋ยวนักเรียนว่าจบป .6 แล้วพอแล้วนะครับก็ต้องไปเรียนม .1 อย่างตั้งใจนะครับเรียนแล้วต้องให้จบม .3 ก่อนขั้นต้นอย่าไปเรียนครึ่งๆกลางๆได้ม .1 ครึ่งเทอมก็ออกนะครับก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนักเรียนคิดขึ้นมาทีหลังสายเกินแก้มันก็ทำไม่ได้แล้วทีนี้หลังจากนักเรียนเรียนจบม .3 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับแล้วทีนี้นักเรียนจะไปเลือกเรียนอะไรก็ได้จะไปทำงานก็ได้แต่เรื่องการเรียนขอให้นักเรียนเรียนให้ติดต่อกันเรียนได้ทุกเวลาทุกสถานที่การศึกษามันไม่มีการสิ้นสุดนะครับต่อได้ตลอดชีวิตนะครับและก็สิ่งที่คุณครูจะฝากนักเรียนก็คือการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีตามที่คุณครูได้สอนนักเรียนเอาไว้ในโรงเรียนนะครับหรือตามที่พ่อแม่ได้สอนไว้โดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญูหลายๆอย่างนะครับเช่นกตัญญูต่อสถานที่สถานที่ก็คือกตัญญูต่อโรงเรียนซึ่งนักเรียนได้เรียนได้อยู่อาศัยและก็ได้เรียนรู้จากโรงเรียนกตัญญูต่อพ่อแม่ซึ่งได้ให้กำเนิดเรามาเลี้ยงดูเรามา อุ้มชูเรามาต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่ในยามที่มีโอกาส แล้วก็ตอบแทนคุณครูผู้มีพระคุณที่ได้สั่งสอนเรามา การทำให้ท่านมีความรู้สึกที่ดีกับเรานะครับทำในสิ่งที่ดีท่านก็สบายใจแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง และก็เป็นที่พึ่งของพ่อแม่เป็นที่พึ่งของประเทศชาติ และก็เป็นความหวังทำให้คุณครูและโรงเรียนได้สบายใจต่อไปในโอกาสนี้สุดท้ายก็ขอให้นักเรียนมีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างจบกันแล้วนะคะเตรียมตัวกันแล้วใช่ไหมว่าเรียนต่อมัธยมจะต้องเรียนยังไงเขาหรือใครจะช่วยเราได้บ้างในเรื่องของการเรียนเหมือนกับตอนที่เราเรียนที่นี่ไหมตอนที่รุ่นพี่ของหนูเรียนที่นี่ได้รับคำชมว่าพี่เขาเก่งทั้งกิจกรรมและวิชาการรุ่นพี่ๆของหนูที่หนูเห็นได้อยู่ตอนนี้ก็มีคุณครูแอมคุณครูเอ็มคุณครูใหม่เป็นตัวอย่างที่หนูเห็นได้ในขณะนี้เก่งทั้งกิจกรรมและวิชาการเป็นยังไงเก่งกิจกรรมจะทำให้เป็นคนที่กล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีความรู้ดีคือเก่งวิชาการรู้ดียังไงมีความรู้ดีตรงที่ว่าฟังแล้วอ่านแล้วปฏิบัติแล้วสามารถสรุปเป็นองค์ความรู้ของตัวเองได้ตอนนี้หนูมีประสบการณ์มากพอในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆเหลือก็แต่เพียงการเรียนรู้หรือการสรุปความรู้จากสิ่งต่างๆที่เรียนให้เป็นเรื่องราวเดียวกันกับหลักวิชาหรือแนวคิดที่หนูรับรู้มาเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลในการเรียนรู้คือการเขียนหรือการจดบันทึกสมเด็จพระเทพหรือสมเด็จพระคณิษฐาธิราชเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้จำไว้ว่ามีครูอยู่ที่นี่และที่นี่ยังเป็นบ้านของลูกๆนะคะที่สุดนี้ครูขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นักเรียนนับถือและเปี่ยมไปด้วยพลังความดีงามปกป้องและอวยพรให้ลูกปลอดภัยและประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ปีนี้นะคะเราก็จบการศึกษากันอย่างเป็นทางการเนาะก็ยินดีกับเด็กๆที่มีที่เรียนแล้วแล้วก็ขอให้เด็กๆที่ยังไม่มีนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะดูแลกันแบบห่างๆอย่างห่วงๆเนาะก็ขอให้เด็กๆของคุณครูทั้งสองของพวกเรานะคะ เติบโตไปเป็นบุคคลหรือว่าเยาวชนที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณภาพในตัวเองรักตัวเองเยอะๆนะคะบ๊ายบาย
เอาโอเคค่ะส่วนครูหญิงนะคะก็จากใจเลยเนาะตลอดระยะเวลานะคะตั้งแต่ป .5 จนถึงป .6 นะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยเก่งแล้วก็ตั้งใจมากๆครูหวังว่านะวันข้างหน้านะคะที่เราจะเติบโตไปเนี่ยเป็นเด็กดีตามที่คุณครูเมย์บอกยังไงนะคะก็แวะกลับมาเยี่ยมเยียนคุณครูกันได้เสมอนะคะรักและเป็นห่วงทุกคนอยู่นะ
สวัสดีวัยรุ่น บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลีลานี จันทรวิบูลย์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่6/2 ตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลจนถึงตอนนี้ หนูรู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่ได้เจอเพื่อนและคุณครู หนูขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูได้อยู่จุดๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิงลันลาแก้วชั้นประถมศึกษาปี6/1เลขที่10ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดความรู้สึกค่ะ ตอนเด็กหนูก็เข้าโรงเรียนนี้มา หนูก็แบบว่าไม่รู้อะไรเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ไปเรียนไปแล้วก็มันก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ และหนูก็ขอขอบคุณครูที่ทำให้หนูเข้าใจค่ะ ขอขอบคุณครูที่ทำให้หนูเข้าใจค่ะ หนูก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้หนูมีความสุขได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนเพื่อนคนดิฉันเด็กหญิงกาวิสาคงรัตน์จะมาพูดเรื่องวันแห่งความสำเร็จค่ะ ได้อยู่โรงเรียนนี้มาประมาณ 8-9 ปีแล้วค่ะ การผูกพันกับโดยเฉพาะเพื่อนๆ วันนี้เราได้แยกย้ายกับเพื่อนๆแล้วค่ะ สุดท้ายจะบอกว่ารักและเคารพคุณครูทุกๆท่านนะคะ และจะเป็นเด็กนักเรียนที่ดีในโรงเรียนแห่งอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตาลิมคีรี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจและดีใจมากค่ะ ที่ได้มาอยู่โรงเรียนศิริพงษ์วิทยา ทำให้หนูเข้าสังคมได้ง่ายและรู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในโรงเรียน ทำให้หนูรู้สึกมีความสามารถเพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณครูทุกคนนะคะ ที่ช่วยสอนหนูมา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชระ มนวงศ์ชนะ อยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้จะมาบอกความรู้สึกที่ได้เข้าโรงเรียนศิริพงษ์วิทยาค่ะ ดีใจที่ได้เข้าโรงเรียนศิริพงษ์วิทยา และได้พบเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ และได้พบครูที่ใจดีทุกคน ทุกคนสอนเข้าใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิรดาทองสุข อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่ 5 ค่ะ วันนี้หนูจะมาสะท้อนผลตั้งแต่เรียนโรงเรียนศรีพงษ์วิทยาค่ะ หนูดีใจและสนุกที่ได้เรียนกับเพื่อนๆ คุณครูเป็นกันเองมาก หรือเวลาที่ไม่เข้าใจ คุณครูก็จะอธิบายให้เข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรรณพรทองเกี้ยง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ตลอดเวลาที่หนูเรียนที่โรงเรียนศิริพงษ์หนูรู้สึกว่าคุณครูเป็นกันเองมากเลยค่ะ สอนเข้าใจทั้งเรื่องการแสดงดนตรี หรือว่าเป็นแต่ละวิชาค่ะ ก็สามารถปรึกษาคุณครู และหนูรู้สึกว่าโรงเรียนศิริพงษ์วิทยา ฝึกให้หนูมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ คือหนูรู้สึกว่าหนูมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราคำอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 9 โรงเรียนศิริพงษ์วิทยา วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีให้กับโรงเรียนศิริพงษ์ค่ะ ความรู้สึกที่มีให้กับโรงเรียนศิริพงษ์ก็คือคุณครู friendly มากเลยค่ะ ใจดีด้วย เพื่อนๆก็ friendly มากเลยค่ะ ถึงจะทะเลาะกันแค่ไหนก็ไม่เคยที่จะเลิกเป็นเพื่อนกันค่ะ ส่วนคุณครูก็เหมือนพ่อพิมพ์แม่พิมพ์คนที่สองนะคะ ที่คอยอบรมสั่งสอนเราให้เราเป็นคนดีค่ะ แล้วก็คอยประคองเราให้เราไปถึงเป้าหมายนะคะ หนูอยากจะบอกว่าหนูมีความรู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโรงเรียนศิริพงษ์เหมือนบ้านหลังที่สองค่ะทำให้หนูมีความรู้สึกที่หนู รู้สึกว่าหนูอบอุ่นค่ะ แล้วก็พอได้มาเรียนที่นี่แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสมัชยามโนเป้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่หนูได้อยู่สิริพงษ์ หนูรู้สึกดีใจที่ได้เจอครูและเพื่อนทุกคนค่ะ และสิริพงษ์ก็ทำให้หนูได้กล้าหลาย ๆ อย่าง และทำให้หนูได้พัฒนาฝีมือมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงพัชรการขวัญคงกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ การจบป.6 ค่ะ หนูอยู่โรงเรียนศรีพงษ์วิทยามาตั้งแต่เนอร์เซอรี่จนถึง ปีการศึกษาปีที่ 6 ค่ะ รวมๆแล้วเป็นระยะเวลาประมาณ 10 ปีค่ะ หนูค่อนข้างจะผูกพันกับโรงเรียนศิริพงษ์วิทยาค่ะ คุณครูก็ใจดีปรึกษาได้เพื่อนๆก็น่ารัก friendly ทุกคนเลยค่ะ หนูก็อยากขอบคุณคุณครูทุกท่านที่สั่งสอนหนู ถ้าไม่มีคุณครูคอยสั่งสอนหนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง และก็อยากขอบคุณรั้วชมพูแดงแห่งนี้มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเด็กชายประกรณ์พุทธละอยู่ชั้น 6/1 เลขที่ 21 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องศิริพงษ์วิทยาครับ ผมได้เข้ามาตอนอนุบาล 3 ผมงอแงไม่อยากมาโรงเรียน เพราะผมไม่ได้สนิทกับใครเลย และมันเป็นที่แห่งใหม่สำหรับผม แต่พอมาอยู่นานขึ้น ผมได้สนิทกับเพื่อน ได้สนิทกับคุณครู จึงทำให้ผมอยากมาโรงเรียนเพื่อเจอเพื่อนและคุณครูครับ และสุดท้ายผมขอขอบคุณโรงเรียนศิริพงษ์และคุณครูที่คอยดูแลผมเป็นอย่างดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริราสนนะ อยู่ชั้น 6/2 เลขที่ 12 วันนี้จะมาสะท้อนผลตั้งแต่เรียนโรงเรียนศิริพงษ์ หนูรู้สึก ดีใจที่ได้เล่นกับเพื่อนๆทุกคน และดีใจที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พอมาถึงวันนี้ พวกเราก็ต่างไปเติบโตด้วยตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกัสมนจิรศักดิ์ศรีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เลขที่16ค่ะ วันนี้ ฉันจะบอก ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนศิริพงศ์ค่ะ ความรู้สึกตอนที่ฉันนั้นได้อยู่โรงเรียนศิริพงศ์ ตอนที่ได้อยู่ครั้งแรก รู้สึกว่าตัวเอง แตกแยกจากเพื่อนมากค่ะ รู้สึกว่าเป็นคนที่ อยู่แล้วก็แบบ คือ ดูไม่ค่อยเด่นอะไรมากนะ คือเข้าสังคมอะไรกับเพื่อนไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ก็มีครูคอย ดูแลหนูค่ะ คอยเอาใจใส่หนู ให้หนู เป็นปัจจุบัน ให้หนูนั้นได้อยู่กับเพื่อนได้ค่ะ ได้เป็นตัวเองที่เป็นค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ขอให้ครูทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมชื่อเด็กชายแมวบัน ชั้นป.6 2เลขที่9ความรู้สึกที่ได้โรงเรียนที่ได้มาเรียนโรงเรียนศรีพงศ์วิทยารู้สึกดีใจและสนุกคุณครู สอนง่ายเข้าใจครับ แล้วก็ ผมมาเรียนตั้งแต่อยู่ เนสเซอรี่ครับรู้สึกดีสนุกครับ ผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง ปรีชาแสงชูโต กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ค่ะ วันนี้มาคลิปเกี่ยวกับการจบป.6 ค่ะ หนูอยู่ที่นี่มาทั้งหมด 9 ปีค่ะ ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงป.6 ค่ะ ก็รู้สึกผูกพันมากค่ะ เพื่อนๆก็นิสัยดีมากค่ะ คอยช่วยเหลือแบ่งปันกันตลอด คุณครูก็ใจดีมากเลยค่ะ ช่วย เราเคลียร์งานค้างพยายามตามงานให้เราก็ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริดาราโตเสียนอยู่ชั้นป.6/1เลขที่22ค่ะ วันนี้จะมาพูดความรู้สึกที่มีให้กับโรงเรียนสิริพงศ์ค่ะ ก็เพื่อนๆหรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ ก็นิสัยดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ friendly มากๆด้วย มีอะไรแล้วก็ปรึกษากันได้ค่ะ บางครั้งก็มีทะเลาะกันบ้างค่ะ แต่เราก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ คุณครูนะคะ ก็นิสัยดีมากค่ะ แล้วก็น่ารักมากๆด้วย เวลาไม่เข้าใจก็สามารถถามคุณครูเขาได้ค่ะ คุณครูก็อธิบายจนเราเข้าใจค่ะ สอนดีแล้วก็สอนเข้าใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงยุพาพัฒน์จันทรัตน์ค่ะ เลขที่10หนูได้เข้ามาโรงเรียนศรีพงษ์ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.6 หนูรู้สึกว่าโรงเรียนศรีพงษ์อบอุ่นมากค่ะ และคุณครูก็ใจดีทุกคน หนูต้องขอบคุณคุณครูและเพื่อนๆ ที่พยายามช่วยเหลือหนูทุกอย่าง หนูอยากจะบอกว่าหนูรักคุณครูและเพื่อนๆมาก ตั้งแต่ที่เมื่อก่อนหนูทำอะไรไม่เป็นเลยจนตอนนี้หนูเริ่มทำเป็นขึ้นมา หนูอาจจะมีการดื้อนิดหน่อย แต่คุณครูก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้หนูเป็นคนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายดุลยศเกษมพิพัฒน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่11วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอยู่โรงเรียนนี้ผมอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ อนุบาล1ดีใจมากที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ เพราะได้ทำกิจกรรมสนุกๆหลายอย่างและได้รับความรู้มากมาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิศราเหลืองสาครโปทับ2เลขที่17ค่ะ วันนี้หนูจะออกมาพูดเรื่อง ความสำเร็จ ที่ได้เข้ามาโรงเรียนนี้ รู้สึกว่าคุณครูก็ใจดีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทิพย์คุยลมอยู่ป .6/1 เลขที่ 24 ครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาครับ ถึงจะรู้สึกเร็วไปหน่อย แต่ก็อบอุ่นตั้งแต่ที่เข้าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยานี้มาตั้งแต่ป .4 โรงเรียนนี้อบอุ่นมากครับใครเจ็บใครเป็นห่วงใครเศร้าก็ไปปลอบใจ เป็นห้องเรียนที่อบอุ่นมากครับ เป็นห้องเรียนที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองจริงๆครับปิดท้ายลาก่อนไม่ใช่ชั่วนิรันดร์ลาก่อนไม่ใช่จุดจบแต่มันเป็นแค่การบอกว่าฉันคิดถึงโรงเรียน จนกว่าเราจะได้พบกันอีก นี่ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกวินพุทธสมบัติวันนี้ผมจะออกมาพูด ความรู้สึกที่ได้เรียนในโรงเรียนศิริพงศ์ก็รู้สึกว่า เรียนคุ้มดีสนุกทุกวิชาและครูเป็นกันเอง แล้วก็ได้ฝึกความกล้าหาญความกล้าแสดงออกได้ฝึกทุกๆอย่าง ครับแล้วก็มีการ สอนที่เข้าใจง่าย ไม่ เข้าใจง่ายครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพลชูยิ้มกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เลขที่7ครับ ความรู้สึกที่ได้เข้าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยา รู้สึกดีใจมากครับ คุณครูสอนดีคอยให้คำปรึกษาตลอดงงตรงไหนคุณครูจะอธิบายให้ใหม่ครับ และคุณครูใส่ใจนักเรียนทุกคน ผมขอขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ มังมณีอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 5 ครับ วันนี้จะออกมาสะท้อนผลที่ตั้งแต่เข้าโรงเรียนศิริพงษ์มาครับ ตั้งแต่ที่ผมเข้าโรงเรียนศิริพงษ์มาผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบมาโรงเรียนสักเท่าไหร่แต่พอเริ่มขึ้นป .6 มาก็ รู้สึกอยากจะไปโรงเรียนมากกว่าเดิมครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเป็นไซอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 14ความรู้สึกของผมที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนศิริพงศ์วิทยา ผมรู้สึกดีมากครับ ครูสอนเป็นกันเองแล้วก็เวลาไม่เข้าใจ อะไรครูก็จะอธิบายให้เข้าใจ ครู ใส่ใจนักเรียนทุกคนเท่ากันแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกันกนกจันทร์ประสิทธิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่16ค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่โรงเรียนศิริพงศ์วิทยา หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมกับคุณครูและเพื่อนๆทุกคนค่ะ และได้ความรู้หลายอย่างจากกิจกรรมนั้น และกิจกรรมนั้นก็สนุกสนานมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจันทพลศรีสุวรรณอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 11 วันนี้จะมาพูดเรื่อง จากการที่อยู่โรงเรียนศิริพงษ์มาเป็นยังไงบ้างครับ ที่ความที่ผมอยู่มาทั้งหมดมีความรู้สึกว่าอยู่ที่ศิริพงษ์สนุกมากครับ เป็นการที่อยู่แบบครอบครัวและไม่มีความเครียดเพราะมีครูคอยช่วยเหลือตลอดเวลาและไม่ค่อยเครียดเกี่ยวกับงานเท่าไหร่ครับ แล้วก็ อยู่ที่นี่สนุกครับ และ มีอะไรทำมากมาย เวลาไปไหนก็มีอะไรให้ทำเวลาออกไป ทัศนศึกษาก็มีอะไรให้ทำมีอะไรให้กินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันทวัฒน์ชัยหัวเจริญชื่อเล่นชื่อเต้อยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 8 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกตั้งแต่ที่ผมเข้าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยามาครับ ตอนที่ผมเข้าโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ยังเด็ก จนตอนนี้อายุ 12 ปีแล้ว ผมรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้เข้ามาโรงเรียนนี้ เพราะมีคุณครูที่ใจดีคอยช่วยสั่งสอนผมตั้งแต่เด็กจนโต และมีเพื่อนๆที่คอยทำให้ผมมีความสุขสนุกสนาน ผมขอขอบคุณคุณครูทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปกป้องพิทยพิรุณอยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 13 ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องความประทับใจที่อยู่โรงเรียนศิริพงษ์มาครับ ผมเรียนที่โรงเรียนศิริพงษ์มาตั้งแต่นอร์เซอรี่จนกระทั่งจบป .6 ผมมีความประทับใจที่ได้เจอเพื่อนๆต่างๆมากมาย และคุณครูทุกคนที่สอนผมให้ได้รับ ความรู้ ต่างๆที่ช่วยติวผมสอนผมให้เป็นคนดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐพรตำสังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ วันนี้จะมาบอกประสบการณ์เกี่ยวกับ การเข้าโรงเรียนครั้งแรกตั้งแต่ตป .2 จนถึงป .6 ค่ะ รู้สึกว่าโรงเรียนนี้ให้อะไรกับหนูมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เพื่อนจนถึงคุณครูแล้วก็ เมื่อก่อนเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ แต่ตอนนี้ตั้งแต่มาอยู่โรงเรียนนี้มาก็สนุกมากๆเลย รวมถึงเพื่อนด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่แล้วก็คุณครูที่คอยให้กำลังใจหนูนะคะขอบ
ครับผมชื่อเด็กชายสุวรรณแสงเดือน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องชีวิตตัวเองที่ปอนุบาล1ถึงป .6 ครับ เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่าตอนผมอนุบาล1ผมได้เข้าไปเรียน และผมรู้สึกไม่อยากเรียนแล้วผมกลัวมากเลย ตอนผมเรียนไปผมก็ชิน มีความสุขกับครู และมีครูทุกคนที่นิสัยดีกับผม ผมได้เรียนถึงป .6 และจบ จะถึงขึ้นม.1 ครับ ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปฏิภาณทองอ่อนป.6/2 เลขที่1ตั้งแต่อยู่ศิริพงษ์มาตั้งแต่ตอนอนุบาลจนถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณคุณครูทั้งหลายที่ให้ความรู้ มาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กใหม่หรือเด็กเก่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราวินแก้วกับเพชรอยู่ชั้นม.6/2เลขที่4ครับ วันนี้ผมจะมาบอกความรู้สึกที่ได้เรียนในโรงเรียนศรีพงศ์ครับ ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้เรียนในโรงเรียนศรีพงศ์วิทยา ชอบทุกวิชาเลยครับ ทุกวิชาก็สนุกมากๆเลยครับ ครูก็เป็นกันเองกับ ครูเป็นคนที่ตลกมากครับ ขอบคุณครับ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณพร เอี่ยมดุษฎีบัณฑิต อยู่ชั้นป.6/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องตั้งแต่หนูเข้ามาในโรงเรียนศิริพงษ์วิทยาค่ะ ตั้งแต่หนูเข้ามาในโรงเรียนค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะหนูไม่ได้มาโรงเรียนที่สงขลา หนูมาจากระยอง และหนูรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อนๆจากภาคใต้ หนูรู้สึกดีใจค่ะที่เข้ามาโรงเรียนนี้ แต่ว่าด้วยความที่เข้ามาในช่วงโควิดค่ะ แล้วก็เข้ามาได้แค่ปีเดียว จึงทำให้ไม่ค่อยได้พบหน้าเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ถ้าไปเรียนออนไซต์หนูก็จะเจอแค่ไม่กี่คน แต่หนูอยากเจอให้ครบหมดทุกคนเลยค่ะ คุณครูที่นี่เป็นคนตลกค่ะ แล้วก็ตั้งใจสอนมากเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายเกิดกิจวปามานนท์ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ป.6/2 ครับ ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกตั้งแต่แรกก็จนถึงปัจจุบันนี้ผมเข้าประมาณป.2 ที่โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาจนถึงป.6 ได้เจอคุณครูได้เจอเพื่อนๆคุณครูใจดีทุกคนและได้เรียนกิจกรรม ต่างๆทำให้ผมมีความสุขตลอดเวลาที่ได้มาเรียนจนถึงป.6 ปีสุดท้ายและผมจะเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภานุพงศ์หนุกิจอยู่ชั้นป .6/1 ที่23ครับ วันนี้ผมจะมาพูดสะท้อนผลความรู้สึกที่ได้เข้าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่ได้เข้าโรงเรียนศิริพงศ์วิทยา และก็ได้เจอเพื่อนๆมากมายครับ และก็ได้เรียนกับคุณครูใจดีที่สอนเข้าใจมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง รุ่งเรืองสมาลีอยู่ชั้นป .6/1 ที่15ค่ะ วันนี้จะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนศิริพงศ์ค่ะ ความรู้สึกที่หนูได้เดินเข้ามาในโรงเรียนศิริพงศ์นะคะ ทุกคนดูเป็นกันเองค่ะ แล้วก็คุณครูสอนดีค่ะ คอยให้คำปรึกษาตลอดงงตรงไหนครูก็จะทวนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ได้จากเพื่อนๆมาแล้วก็บอกว่า จะไม่ลืมทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างจะเป็นความทรงจำที่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพัฒน์เพชรรัตน์กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้หนูจะมาสะท้อนผลตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนศิริพงษ์วิทยาค่ะ หนูรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูใจดีแล้วก็สอนเข้าใจค่ะ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนูไม่เข้าใจหรือไม่กล้าแสดงออก โรงเรียนศิริพงษ์วิทยาก็ทำให้หนูกล้าแสดงออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดี อย่าลืม สิริพงษ์
วิทยา
นะจ๊ะ
ว่าง
แวะมา เยี่ยมเยียนคุณครู บ้างนะจ๊ะ นะ
วัยรุ่น ATK